ดูเนื้อข้างในครับเพื่อนๆกรอบนอกนุ่มในนะข้างในยังแบบอืม เนี่ยยังฉ่ำเลยครับเพื่อนๆฟังเสียง อืม กรอบ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แอดจะพามาทำขนมไข่นกกระทานะครับนี่ส่วนประกอบของเราจะเป็นมันนะครับ มันมันส้มวันนี้มันส้มนะครับแล้วก็จะมี แป้งสำเร็จรูปนะครับแป้งสำหรับทำไข่นกกระทาโดยเฉพาะเลยนี่ แป้งขนม ไข่นกกระทา แล้วก็จะมี กะทินะครับกะทิเราก็ใช้กะทิสำเร็จรูปนะครับวันนี้แล้วก็เกลือแล้วก็น้ำตาลแค่นี้นะครับส่วนประกอบของเราเดี๋ยวเราก็เอามันเนี่ยไปหั่นแล้วก็เอาไปนึ่งก่อนเลยครับไป นี่มันของเรา เวลานึ่งตรงนี้เราก็ใช้ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับเพื่อนๆ ปิดฝาเลยครับ แอนสุกแล้วเดี๋ยวเราลงมาบดเลยครับเพื่อนๆสิบครบสิบห้านาทีแล้ว เอาปิดไฟ เดี๋ยวเราก็ไปบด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 อุ้ยเยอะไปไหม เฮ้ยควนกำลังร้อนๆเลยครับเพื่อนๆบี้ตอนคนร้อนๆนี่นะอืม จะได้เปื่อยจะได้ยุ่ยง่ายๆบดลงไปเลยครับเพื่อนๆตอนนี้มันเราก็เริ่มละเอียดแล้วแล้วก็ ใส่เครื่องลงไปเลยครับเพื่อนนี่น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงนะ ใส่ไปเลย ปริมาณเนี่ยกะเอานะครับแอดก็ไม่ ชำนาญนี่แล้วก็เกลือ เดี๋ยวแอดก็จะเทแป้ง สำหรับทำไข่นกกระทาลงไปเลยนะครับเป็นแป้งสำเร็จรูปนะนี่ขนาดสองร้อยห้าสิบกรัม เดี๋ยวฉีกถุงแล้วก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปหมดเลย นะครับลงมือนวดกันเลยครับเพื่อนๆมันยังร้อนๆอยู่เลยนะ ในระหว่างนี้เราก็เติมน้ำกะทิลงไปได้เลยนะครับ ของเราเป็นกะทิสำเร็จรูปนะแล้วก็ค่อยๆคั้น อย่าให้มันเหลวมากนะครับ เหลวมากแล้วมันปั้นทอดไม่ได้ ค่อยๆเติม เราก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปปั้นกันนะปั้นแล้วก็ไปทอดเลยนะครับ นี่ หอมมากเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปปั้นกันนะแล้วก็เอาไปทอดกันเลยไปเลยตอนนี้ปั้นมาปั้นมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ส่วนที่เหลือก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปทอดกันนะ โอเคเดี๋ยวค่อยปั้นใหม่ ทอดสักครึ่งหนึ่งกันเนาะ นี่กระทะเราก็เอาน้ำมันพืชลงไปเลยนะครับน้ำมันปาล์มนะ เทไปให้มันท่วมเลยนะครับเวลาเอา ขนมลง อ่ะเอาประมาณนี้ก่อน น้ำมันเริ่มเดือดแล้วก็เอาไข่นกลงไปนะครับนี่ขนมขนม กลมบ้างๆนะเบี้ยวๆนิดนึงเนาะนี่ เราใช้มือนะครับไม่ได้ใช้เครื่องจักรมันก็จะ รูปแบบแบบนี้แหละ อ่ะเอาลงไปเลยครับ หอมมาแล้วครับ กลิ่นหอมมาแล้ว ตอนนี้ขนมเราสุกแล้วเราก็ตักไปพักนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวชุดใหม่ลงมา นี่ สีสันน่าทานไหม เกือบไหม้แล้วมั้งเนี่ย อุ้ย อ่ะเอาไปพักไว้ก่อน เดี๋ยวชุดใหม่ลงมาครับนี่ อ่ะลงทอดต่อครับ นี่ชุดที่สองก็ตักออกเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วปิดแก๊สเลย อ่า นี่เสร็จแล้วครับเพื่อนๆทอดสองรอบแล้วก็ สีสันก็คล้ายๆกันเลย เออ เดี๋ยวนะ นี่ก็วางบนโต๊ะทำงานแล้วก็ ชิมได้เลยครับเพื่อนๆนี่รอบแรกเออรอบนี้มันร้อนอยู่ รอบแรกก็ เนี่ย ทำไมยังร้อนสองอันเลย นี่ ดูเนื้อข้างในครับเพื่อนๆกรอบนอกนุ่มในนะข้างในยังแบบอืม เนี่ยยังฉ่ำเลยครับเพื่อนๆฟังเสียง อืม กรอบ ตอนนี้ทอดยังไม่หมดนะครับเพื่อน แล้วไว้อีก ปั้นอีกแล้วก็จะทอดใหม่ ตอนนี้ก็ชิมไปก่อนนะครับ หืมหวาน หอมกรอบ ครบเลยครับเพื่อนลองทำทานดูนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย หืมเนี่ยทอดใหม่ๆ อุ้ยร้อน ไม่อมน้ำมันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราเร่งไฟก่อน ก่อนที่เราจะเอาขึ้นไล่น้ำมันก่อน ร้อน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  บ๊ายบายครับเพื่อนๆ อืม